ส่องรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่เริ่มวิ่งทดสอบในจีน ลุ้นเข้าไทย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมาดูรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆนะครับ ที่เริ่มวิ่งทดสอบกันในจีนแล้ว และคาดว่าอาจจะเปิดตัวในจีนอีกไม่ช้า โดยแต่ละรุ่นนะครับ ก็มีลุ้นว่าจะเข้าไทยอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นค่ายที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยแล้วจะมีรุ่นไหนบ้างและเป็นยังไงนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับสำหรับรุ่นแรกนะครับ ก็ขอเริ่มที่ BYD Seal 06 GT ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็เริ่มมีการพลางตัววิ่งทดสอบในประเทศจีนแล้วนะครับ และอาจจะสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม BYD e-Platform 3.0 Evo เช่นเดียวกับ BYD Sea Lion 07 สำหรับแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้า BYD e-Platform 3.0 Evo จะเป็นการ integration แพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าในระดับที่สูงขึ้น และระบบการส่งกำลังที่ดีขึ้น รวมถึงประสิทธิภาพการชาร์จ ซึ่งระบบการส่งกำลังของ BYD e-Platform 3.0 Evo นะครับ จะเป็นการอัปเกรดระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า 12 in 1 จากเดิมนะครับของ BYD e-Platform 3.0 เวอร์ชันธรรมดาเนี่ยจะเป็น 8 in 1 และรองรับความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับที่หมุนได้ถึง 23,000 รอบต่อนาที ซึ่งทาง BYD นะครับได้เคลมว่าเป็นความเร็วรอบสูงสุดในบรรดามอเตอร์รถยนต์ไฟฟ้าที่ BYD ผลิตอยู่ ส่วนตำแหน่งของ BYD Seal 06 GT นะครับก็คาดว่าจะอยู่ระหว่าง BYD Dolphin และ BYD Seal ซึ่งหากเรามองลักษณะภายนอกจะรู้สึกว่ามีความคล้ายกับ BYD Ocean M Concept ที่ได้เปิดตัวในงานปักกิ่งออโต้โชว์ 2024 เป็นอย่างมาก แต่จะมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องดักลมด้านหน้า โดยในภาพ Spy Shot นะครับ ก็จะเห็นเป็นรูปตัว L คว่ำและช่องดักอากาศตรงกลางนะครับ ก็เหมือนจะมีการปรับขนาด ส่วนชุดไฟหน้านะครับ ก็ดีไซน์แบบเดียวกับตัว BYD Ocean M Concept เส้นสายตัวถังด้านข้างนะครับ ก็จะดูมีความสปอร์ต มือจับประตูนะครับ ก็จะเป็นแบบเรียบติดกับตัวถัง พร้อมกรอบประตูและกระจกมองข้างสีดำเงา ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะมีสปอยเลอร์หลัง พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับที่ปัดน้ำฝนหลัง และไฟท้ายนะครับมีการดัดแปลงจาก BYD Ocean M Concept เล็กน้อย ซึ่งจะมีการติดตั้งล้ออลลอยขนาด 18 และ 19 นิ้วตามรุ่นย่อย โดยมิติตัวถังนะครับจะมีขนาด 4,630 มิลลิเมตร กว้าง 1,880 มิลลิเมตร สูง 1,490 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,820 มิลลิเมตร ส่วนภายในนะครับก็ยังไม่มีการเผยรายละเอียดเกี่ยวกับห้องโดยสาร ส่วนด้านขุมพลังและสมรรถนะนะครับ ก็จะมีรุ่น Single Motor ที่ให้พละกำลัง 214 แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ที่มีให้เลือกตั้งแต่ 59.52 กิโลวัตต์อาวไปจนถึง 72.96 กิโลวัตต์อาวนะครับ สามารถวิ่งได้ไกลถึง 505-605 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน CLTC ส่วนรุ่น Dual Motor นะครับ จะมากับมอเตอร์ที่ให้พละกำลัง 415 แรงม้า สามารถวิ่งได้ไกล 550 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ขับเคลื่อน 4 ล้อ โดยทางสื่อนะครับ คาดการณ์ว่า BYD SEAL 06 GT รุ่นนี้นะครับ อาจจะเริ่มเปิดตัวในจีนไตรมาส 3 หรือ 4 ของปีนี้ และในต่างประเทศนะครับ อาจจะมีการเปิดตัวในปี 2025 ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าในตระกูล Ocean Series ส่วนใหญ่มักจะเปิดตัวในต่างประเทศด้วยเช่นกันอยู่แล้ว และสื่อยังคาดการราคาด้วยนะครับว่าอยู่ในช่วงประมาณ 150,000 ถึง 200,000 หยวน ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับก็จะอยู่ที่ 750,000 บาท ไปจนถึงประมาณ 1 ล้านบาท ถ้ามาไทยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นคู่แข่งกับ MG4 ได้ดีเลยทีเดียว รุ่นต่อมานะครับ ก็จะขอมาที่ค่าย XPeng หรือเสี่ยวเผิงกันบ้างนะครับ ซึ่ง XPeng หรือว่าเสี่ยวเผิงนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้ว จากตัวแทนจำหน่ายนั่นก็คือ MGC Asia โดยรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของทาง XPeng นะครับ จะมีซีดานไฟฟ้าขนาดเล็ก ซึ่งรุ่นนี้นะครับขึ้นชื่อว่ามี Aerodynamic ดีที่สุด และเน้นในด้านของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI โดยได้ตั้งชื่อว่า Mona M03 หรือ Made of New AI ซึ่งรุ่นนี้นะครับได้ยื่นเอกสารต่อกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศของประเทศจีน หรือว่า MIIT แล้ว และมีการเผยว่ารถรุ่นนี้มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอยู่ที่ 0.194 CD เท่านั้น ถือเป็นรถยนต์ซีดานไฟฟ้าที่มี Aerodynamic ดีที่สุดในโลก ส่วนระบบขับขี่อัจฉริยะนะครับของ Mona M03 ก็มาจาก DiDi Global ซึ่งเป็นบริษัทให้บริการรถโดยสารของจีนนะครับ โดย XPeng ได้ซื้อกิจการในปี 2023 รูปแบบการดีไซน์ภายนอกนะครับ ใช้ภาษาที่เรียกว่า Smart Design AI Quantitative Aesthetic โดยมีเป้าหมายเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ โดดเด่นด้วยชุดไฟหน้า LED ที่ติดตั้งหลอดไฟกว่า 300 ดวง ส่องสว่างได้ไกลถึง 150 เมตร ติดตั้งช่องดักลมแบบ Active ที่ใต้กระจังหน้า และ Wind Grill Plate ที่ด้านหลัง เส้นสายตัวถังด้านข้างนะครับ ออกแบบมาเพื่อให้ลดแรงต้านอากาศ พร้อมออกแบบฝากระโปรงท้ายในลักษณะ Ducktail และชุดไฟท้ายดีไซน์เดียวกับชุดไฟหน้า โดยมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว 4,780 มิลลิเมตร กว้าง 1,896 มิลลิเมตร สูง 1,445 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,815 มิลลิเมตร สำหรับขุมพลังและสมรรถนะของ XPENG MONA M03 นะครับ จะมีมอเตอร์ 2 ขนาดให้เลือกตั้งแต่ 188 แรงม้า ไปจนถึง 215 แรงม้า จับคู่กับเบลดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตจาก BYD ที่คาดการระยะทางไว้นะครับว่าสามารถวิ่งได้ 515-620 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ส่วนราคาคาดการณ์นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 200,000 หยวน หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 1 ล้านบาท แต่คิดว่าน่าจะไม่เกิน ซึ่งรายละเอียดอื่นๆนะครับ อาจจะมีการเปิดเผยอีกครั้งในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ยังอยู่กับ XPENG อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ XPENG P6 รถยนต์ไฟฟ้าคูเป้ 4 ประตู สไตล์ Fastback โดยรุ่นนี้นะครับ ก็มีการพรางตัวค่อนข้างหนาเลยทีเดียว แต่คิดว่าน่าจะเป็นซีดาน Fastback ซึ่งอาจจะคล้ายกับ XPENG P7 ส่วนรายละเอียดอื่นๆของรุ่นนี้นะครับ ก็ยังไม่มีการเปิดเผย มาอีกหนึ่งรุ่นนะครับกับแบรนด์ Avatar นั่นก็คือ Avatar 08 รถยนต์ซีดาน 4 ประตูสไตล์คูเป้ที่มีการร่วมมือกันระหว่างฉางอัน หัวเว่ยและ CATL โดยก่อนหน้านี้นะครับ ทาง Avatar ก็ได้เผยภาพ Avatar 07 กันไปแล้ว ที่เป็น SUV ไฟฟ้าขนาดอาจจะเล็กกว่า Avatar 11 นะครับ ส่วน Avatar 08 ก็อาจจะเป็นซีดานไฟฟ้าที่มีการปรับขนาดให้เล็กกว่า Avatar 12 ซึ่ง Avatar 08 นะครับ ก่อนหน้านี้ได้ใช้ชื่อรหัสว่า E16 โดยทาง Avatar นะครับ ก็ตั้งเป้าไว้ว่าให้รุ่นนี้เป็นรถยนต์ซีดานรุ่นเริ่มต้นของแบรนด์ และอาจจะมีทั้งแบบ BEV และ EREV สำหรับลักษณะคร่าวๆนะครับ ก็มีความละม้ายคล้ายกับ Avatar 12 เป็นอย่างมาก ในภาพนะครับก็จะแปะสติกเกอร์ห้ามถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ใครถ่ายมาเผลอๆแปะห้ามถ่ายแต่ถ่ายเองก็มีนะครับ และ Suga Design นะครับ ก็ได้ลอง render ภาพของ Avatar 08 จากรถทดลองขับที่ได้พรางตัวไว้ และคิดว่าน่าจะผสมกับโมเดลของ Avatar 12 ที่ได้จำหน่ายในประเทศจีนแล้วสำหรับขุมพลังและสมรรถนะที่คาดการไว้นะครับ ก็อาจจะใช้แบบเดียวกับ Avatar 07 ที่เป็น SUV ในระดับเดียวกัน โดยจะมีทั้งรุ่นมอเตอร์เดี่ยวที่ให้พละกำลัง 338 แรงม้า และมอเตอร์คู่นะครับที่ให้พละกำลัง 590 แรงม้า รวมถึงอาจจะมีรุ่น EREV ที่มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 310 แรงม้า และเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จขนาด 1.5 ลิตร ส่วนอีกรุ่นนะครับก็ไม่ใช่รถใหม่อะไรนะครับ แต่ว่ามีข่าวว่ามีสิทธิ์เข้าประเทศไทย โดยเป็นของค่ายนิสสัน ซึ่งมีข่าวว่านิสสันมอเตอร์ประเทศไทย ได้พาตัวแทนจำหน่ายรถยนต์นิสสันทั่วประเทศ ไปร่วมประชุมและรับฟังแผนธุรกิจที่บริษัทแม่สำนักงานใหญ่เมืองโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่น และได้ประกาศแผนงานระยะสั้น โดยจะมีการเตรียมเปิดตัวและนำรถยนต์รุ่นใหม่สู่ตลาดประเทศไทย เป็นจำนวนมากหลากหลาย segment เตรียมรุกทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่ 2 ต่อจาก Nissan Leaf และจะใช้สิทธิประโยชน์จากข้อตกลงด้านภาษีระหว่างอาเซียนจีน ซึ่งสามารถนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าในอัตรา 0% โดยแผนแรกนะครับ อาจจะนำรถยนต์นั่งแบบ MPV รุ่น Serena มาทำตลาดในประเทศไทยอีกครั้ง โดยจะมีทั้งรุ่นไฮบริดและ e-Power ซึ่งเป็นการนำเข้าจากมาเลเซีย โดยรถยนต์ในกลุ่ม e-Power นะครับ ยังมีความเป็นไปได้ว่านิสสันอาจจะขึ้นลายประกอบในประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันโรงงานของนิสสันในไทยนะครับ ผลิตรถยนต์นิสสันคิก e-Power อยู่แล้ว ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับว่าการปรับกลยุทธ์และทำการบ้านครั้งนี้ของนิสสันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง และนี่นะครับก็เป็นรถใหม่ที่เตรียมเปิดตัวในประเทศจีน และทุกรุ่นก็มีสิทธิ์เข้าไทย เนื่องจากแต่ละแบรนด์ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ก็ทำตลาดในประเทศไทยอยู่แล้ว หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND